วันนี้มีอานาปานสติมาแจกให้พวกเราจะได้ อยู่ภาวนากันปฏิบัติภาวนา ในนี้จะมี30 กว่าพระสูตรครบ ตามที่พระศาสดาได้ตรัสสอนอานาปานสติไว้ทั้งชีวิต ทำไมเราแนะนำเรื่องอานาปานสติเพราะว่า พระศาสดาได้เป็นผู้แนะนำไว้เองสรรเสริญไว้มาก และยังตรัสว่านี้เป็นตถาคตวิหารเครื่องอยู่ของตถาคต และเป็นอริยวิหารเครื่องอยู่ของอริยบุคคล และเป็นพรหมวิหารเครื่องอยู่ของผู้สูงสุด พระองค์ตรัสบอกอานิสงส์ของอานาปานสติไว้อย่างมากมายว่า เป็นเหตุให้ได้สมาธิในทุกๆระดับเป็นเหตุให้ สามารถเข้าถึงความเป็นอรหัตผลในปัจจุบัน หรือถ้ายังมี อุปาทิเหลืออยู่ก็จะเป็นอนาคามี เป็นเหตุให้ ละความคิดอันเนื่องด้วยเหย้าเรือนได้ทั้งหมด เป็นเหตุให้ความเป็นกุศลทั้งหลายไหลรวมลงสู่ใจของบุคคลนั้น เปรียบเหมือนมหาสมุทรอันบุคคลต้องด้วยใจ แม่น้ำน้อยใหญ่ทั้งหลายทั่วทั้งทวีปไหลรวมลงสู่มหาสมุทรทั้งหมด บุคคลใดก็ตามมาเจริญอานาปานสติความเป็นกุศลทั้งหลาย จะไหลรวมลงสู่ใจของบุคคลนั้น ดังนั้นถ้าโยมต้องการความเป็นกุศลง่ายๆเอาจิตหรือใจเรามารู้ลมหายใจที่ไหลเข้าไหลออก นี่พระศาสดาตรัสบอกไว้นี้ก็เป็นตัวอย่างที่พระองค์ตรัสบอกไว้นะ ทั้งชีวิตพระองค์ก็ตรัสไว้เท่านี้แล้วเราได้รวบรวมไว้ให้แล้วดังนั้นถ้าโยมอยากจะประพฤติปฏิบัติภาวนาโยมก็เดินตามรอยบาทพระศาสดาเลย ซึ่ง ตถาคตบอกว่าอริยบุคคลเนี่ย ตั้งแต่โสดาบันขึ้นไปแม้ตถาคตจะก้าวเท้าลงไปในหล่มโคลน เขาก็จะก้าวตามอย่างไม่มีข้อสงสัยเขาไม่เชื่อว่าพระศาสดาก้าวผิด นั้นพระองค์ทำอย่างไรประพฤติอย่างไรเราก็ประพฤติอย่างนั้นทำตามนะ อย่างนี้ ก็จะชื่อว่าเป็นสาวกที่ดีเรียกว่าเป็นทายาทแห่งธรรมะของตถาคต เป็นทายาทแห่งธรรมะพระองค์ อานาปานสติยังเปรียบเหมือนกับฝน ที่ชำระฝุ่นธุลี ให้ลำงับไปได้ พระองค์บอกอกุศลทุกชนิดสามารถดับได้ด้วยอานาปานสติ เปรียบเหมือนฝุ่นธุลีที่ฟุ้งขึ้นแห่งเดือนสุดท้ายของฤดูร้อน ฝนหนักที่ผิดฤดูตกลงมาย่อมชำระฝุ่นธุลีเหล่านั้นให้อันตรธานไปให้ระงับไปได้ ตามควรแก่ฐานะ อาพาธอีกเหมือนกันอาพาธของเราถ้าเรามีอาพาธ พระศาสดาให้เราเจริญอานาปานสติสมาธิ ดังที่พระองค์ตรัสบอกกับอานนท์ สัญญา10ประการไป อธิบายให้แก่คิริมนนท์ กูชื่อคิริมนนท์ เมื่อได้ฟัง สัญญา10ประการแล้วอาพาธจะระงับไปตามควรแก่ฐานะ หนึ่งในสัญญา10ประการนั้นก็คือสุดท้ายคือพระองค์บอกเรื่องอานาปานสติ ดังนั้นอานาปานสติก็เป็นเหตุให้อาพาธของเราระงับไปได้ด้วยนะจะบรรเทาอาพาธของเราได้ด้วยนะ นี่ประโยชน์หลายอย่างมาก อานาปานสติเป็นเหตุให้สติปัฏฐานทั้ง4บริบูรณ์ เป็นเหตุให้โพชฌงค์ทั้ง7บริบูรณ์ และเป็นเหตุให้วิชาวิมุตตินั้นบริบูรณ์ขึ้นมา พระองค์ตรัสบอกอานาปานสติเนี่ยเป็น4กลุ่ม ในกลุ่มแรกเนี่ยจะเป็นการเข้าไปเห็นลม ในกลุ่มที่2จะเป็นการเห็นเวทนา ในกลุ่มที่3จะเป็นการเห็นจิตและกลุ่มที่4จะเป็นการเห็นธรรม กลุ่มแรกเนี่ยพระองค์ก็บอกว่าเมื่อเธอหายใจเข้ายาวก็รู้ว่าหายใจเข้ายาวเมื่อหายใจออกยาวก็รู้ว่าหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ว่าหายใจเข้าสั้นเมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ว่าหายใจออกสั้น ทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงทำกายสังขารให้ระงับ นี่คือกลุ่มของกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน พระองค์ตรัสต่อไปว่าภิกขุทั้งหลาย ลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนี้เป็นกายอันหนึ่งอันหนึ่งในกายทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกขุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลสมีสัมปชัญญะมีสตินำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ โยมรู้ลมที่ไหลเข้าไหลออกอย่างนี้ พระเจ้าบอกขณะนั้นเนี่ยกายานุปัสสนาสติปัฏฐานเนี่ยบริบูรณ์ ขณะที่กายานุปัสสนาสติปัฏฐานบริบูรณ์เพราะเรารู้ลมหายใจเนี่ยพระองค์บอกจับเป็นเหตุให้โพชฌงค์ทั้ง7บริบูรณ์โพชฌงค์แปลว่าองค์ตรัสรู้ธรรม บริบูรณ์อย่างไร พระองค์บอกว่าภิกขุนั้นเนี่ยเป็นผู้มีสติไม่ลืมหลงไม่ลืมหลงในลมหายใจที่ตนเองตั้งไว้ ต่อมาภิกขุนั้นเนี่ยเมื่อไม่ลืมหลงในลมแล้วก็มีการใคร่ครวญเรียกว่ามีธรรมวิจยะใคร่ครวญสอดส่องธรรมเป็นธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ ขณะที่มีธรรมวิจยะนั้นเนี่ยพระองค์บอกว่า ความเพียรเขาจะเกิดความเพียรขึ้นมา สติธรรมวิจยะนะวิริยะปิติ วิริยะความเพียรที่เขาไม่ลืมหลงในลมแล้วก็ใคร่ครวญในลมเนี่ย พระองค์บอกตรงนี้เป็นวิริยะสัมโพชฌงค์เนี่ยสั้นๆนิดเดียวแค่นี้เอง ขณะที่เรามีความเพียรไม่ลืมหลงในลมมีการใคร่ครวญอยู่ในจุดนี้นะมีความเพียรที่ปรารภต่อเนื่อง ปีติจะเกิดขึ้น จิตเราไม่ได้คิดอะไรในอดีตอนาคตจิตจดจ่ออยู่กับลมหายใจลมหายใจจะละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นไปเรื่อยๆปีติจะเกิดขึ้นปัสสัทธิความอิ่มใจจะเกิดขึ้นกายจะสงบระงับจิตจะระงับ ผู้มีกายระงับจิตระงับจิตจะตั้งมั่นก็เป็นสมาธิสัมโพชฌงค์ เมื่อเป็นสมาธิสัมโพชฌงค์แล้วพระองค์บอกว่าให้เธอเข้าไปเพ่งเฉพาะซึ่งจิตอันตั้งมั่นแล้วอย่างนั้นเป็นอย่างดี นี้เป็นอุเบกขาสัมโพชฌงค์ เข้าไปเพ่งเฉพาะซึ่งจิตอันตั้งมั่นเพื่อให้เห็นอะไร เห็นความไม่เที่ยงจางคลายดับไม่เหลือสลัดคืน โดยอาศัยอะไรอาศัยวิเวกคือความนิ่งของจิตที่ตั้งมั่นอาศัยวิราคะจิตที่ตั้งมั่นที่สุดต้องจางคลายคือวิราคะมันจะจางคลาย อาศัยนิโรธความดับการดับของจิตและโวสักขะน้อมไปเพื่อโวสักขะน้อมไปเพื่อการสลัด ก็คือไม่อยากได้จิตที่เกาะกับอารมณ์นั้นต่อไปหรือไม่อยากได้วิญญาณขันธ์ที่เกาะกับลมหายใจนั้น ก็จะหลุดพ้นทันทีวิชาวิมุตติจะปรากฏขึ้น นี่การเข้าถึงวิชาวิมุตติ ที่เริ่มจากลมหายใจเข้าออกพื้นๆธรรมดานี้เอง ที่พระองค์อธิบายจากอานาปานสติบริบูรณ์ เป็นเหตุให้สติปัฏฐานสี่บริบูรณ์เป็นเหตุให้โพชฌงค์ทั้ง7บริบูรณ์และวิชาวิมุตติบริบูรณ์ขึ้นมาด้วยอาการอย่างนี้ จากนั้นพระองค์ก็มาอธิบายให้ภิกขุทั้งหลายฟัง ต่อไปอีกว่า ถ้าเธอเจริญอานาปานสติด้วยการเห็นปิติ เป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปิติหายใจเข้ารู้พร้อมเฉพาะซึ่งปิติหายใจออก รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุขหายใจเข้ารู้พร้อมซึ่งเฉพาะซึ่งสุขหายใจออก รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตสังขารหายใจเข้าหายใจออก ทำจิตตสังขารให้ลำงับอยู่หายใจเข้าหายใจออกกลับมาอยู่กับลม รู้แล้วว่าจิตปรุงแต่งเป็นยังไงอ๋อเดิมเนี่ยมันอยู่กับลมอ๋อมันปรุงแต่งไปปิติไปสุข แล้วก็เห็นว่าสิ่งนี้คือจิตตสังขารการปรุงแต่ง แล้วทำจิตตสังขารให้ลำงับกลับมาอยู่กับลมหายใจปกติ นี้เป็นเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน นะด้วยอานาปานสติ พระองค์ตรัสว่าภิกขุทั้งหลาย พอพระองค์บอกว่าเราเจริญ อานาปาอย่างนี้เห็นปิติเห็นสุขเห็นจิตตสังขารทำจิตตสังขารให้ลำงับ พระองค์บอกภิกขุทั้งหลายการทำในใจเป็นอย่างดีต่อลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนี้ ชื่อว่าเป็นเวทนาอันหนึ่งอันหนึ่งในเวทนาทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกขุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่เป็นประจำมีความเพียรเผากิเลสมีสัมปชัญญะมีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ นี้เป็นความสมบูรณ์ของสติปัฏฐานสี่ในส่วนเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน จากนั้นเนี่ยก็เดินไปสู่โพชฌงค์เจ็ด พระองค์บอกว่าภิกขุนั้นเป็นผู้มีสติไม่ลืมหลง เมื่อจิตเราตั้งอยู่กับเวทนาอย่าลืมหลงเวทนา เวทนาอันเป็นอุเบกขา วางปิติวางสุขซะ วางอภิชฌาและโทมนัสความพอใจไม่พอใจ แล้วก็วางสุขโสมนัส จากนั้นอยู่อุเบกขา ตรงนี้จะเป็นสติสัมโพชฌงค์ เมื่อสติสัมโพชฌงค์เกิดแล้วก็เกิดการ ใคร่ครวญสอดส่องธรรมคือธรรมวิจยะ ใครเป็นคนรู้เวทนาต้องมีสิ่งสิ่งหนึ่งรู้ ก็คือวิญญาณขันธ์หรือจิตหรือใจนั่นเองนะสิ่งเดียวกัน ตรงนี้เป็นธรรมวิจยะ ความเพียร ที่ไม่ลืมหลงอยู่กับเวทนาตรงนี้และความเพียรที่ใคร่ครวญตรงนี้ เป็นวิริยะสัมโพชฌงค์ เมื่อเกิดความเพียรตรงนี้ ใคร่ครวญตรงนี้ปีติ อันเป็นองค์ตรัสรู้ธรรมจะเกิดปัสสัทธิจะเกิดความอิ่มใจความสงบใจความระงับกายระงับจิตระงับจะเกิด จิตจะตั้งมั่นเป็นสมาธิสัมโพชฌงค์จากนั้นก็ให้เข้าไปเพ่งเฉพาะซึ่งจิตอันตั้งมั่นแล้วอย่างนั้นเป็นอย่างดี อาการของ โพชฌงค์ทั้ง7นั้นจะเหมือนกันทั้งสติปัฏฐานทั้ง4ข้อ เพียงแต่เปลี่ยนว่าเขาเนี่ยจดจ้องอยู่ในลมหายใจหรือในเวทนาหรือในจิตหรือในธรรม อันนี้เขาจดจ้องอยู่ในสิ่งที่เป็นเวทนา จากนั้นเมื่อเขาเข้าไปเพ่งเฉพาะซึ่งจิตอันตั้งมั่นเป็นอย่างดีแล้ว เขาอาศัยวิเวกคือความนิ่งขณะนั้นอาศัยวิราคะที่สุดจิตก็จางคลายเหมือนกันจะเกาะกับลมจะเกาะกับอุเบกขาก็ตาม ที่สุดจิตที่เข้าไปเกาะคือจิตที่มีการเกิดก็จะมีการจางคลายและดับ อาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธคือความดับน้อมไปเพื่อโวสักขะ พอเราเห็นเกิดดับเรื่อยๆที่สุดเราจะโวสักขะคือปล่อยวางไม่อยากได้ นี้ก็เป็นเหตุให้วิชาวิมุตติปรากฏขึ้น เห็นนะ นี้เป็นการเข้าถึงวิมุตติโดย อานาปานสติในส่วนเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน เป็นอย่างนี้ จากนั้นพระองค์ก็อธิบายต่อ ว่าเดินไปสู่จิตตานุปัสสนายังไง ด้วยการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกไปเรื่อยๆจนจิตอยู่กับอุเบกขา คนคนนั้นจะเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิต เขารู้แล้วว่าจิตเฉยๆกับลม นะกับจิตตสังขารแยกกันยังไง มันจะรู้เป็นขั้นๆมา ดังนั้นคนคนนั้นจะรู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตหายใจเข้ารู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตหายใจออก ทำจิตให้ปราโมทย์ยิ่งอยู่หายใจเข้าทำจิตให้ปราโมทย์ยิ่งอยู่หายใจออก เวลาเราเห็นจิตของเราที่รู้ลมหายใจหรือรู้ธรรมชาติอะไร เราจะเริ่มเข้าใจเลยว่าโอ้จิตของเราเป็นอย่างนี้ เราเคยเห็นแต่อารมณ์เราไม่เคยเห็นจิต พอเราละวางอารมณ์เรามาเห็นจิต ที่เป็นธาตุรู้เฉยๆ ความปราโมทย์ใจมันจะเกิดนะ นั้นพระเจ้าจึงบอกว่า ภิกขุนั้นเนี่ยรู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตหายใจเข้าหายใจออกทำจิตให้ปราโมทย์ยิ่งอยู่ทำจิตให้ตั้งมั่นอยู่ทำจิตให้ปล่อยอยู่ จิตจะเกิดความปราโมทย์เกิดความตั้งมั่น แล้วก็ ทำจิตให้ปล่อยคืออะไร อย่าไปเป็นความตั้งมั่นซะเอง ก็คือให้เข้าไปเฝ้าดูจิตที่ตั้งมั่นอย่างนั้นเป็นอย่างดี เมื่อเฝ้าดูจิตที่ตั้งมั่นผู้เจ้าบอกขณะนี้ กำลังจะเดินไปสู่ โพชฌงค์ทั้ง7ละชื่อว่าตรงนี้สติปัฏฐาน4ในส่วนจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานเนี่ยบริบูรณ์ ผู้เจ้าก็ให้ เข้าสูตรเดิมก็คือ เป็นผู้มีสติไม่ลืมหลง ไม่ลืมหลงใน ความตั้งมั่นตรงนี้ จากนั้นก็ใคร่ครวญนะธรรมวิจยะ ว่าความตั้งมั่นตรงนี้มันมีอะไรบ้างเช่นโยมอาจจะเข้าสู่ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌาน หรือจตุตถฌาน โยมก็เห็นว่า สมาธินั้นมีผู้เข้าไปรู้สมาธิ นี่เป็นการใคร่ครวญละ มีสติไม่ลืมหลงเริ่มใคร่ครวญ ขณะที่มีความเพียรทำตรงนี้ก็เป็นวิริยะสัมโพชฌงค์ ขณะที่ทำตรงนี้จะเกิดปิติสัมโพชฌงค์ปิติเพื่อการตรัสรู้ธรรมจะเกิดปัสสัทธิ ความอิ่มใจความสงบระงับใจกายสงบระงับจิตระงับ จะเป็นเหตุให้จิตตั้งมั่นแล้วก็ เกิดอุเบกขาสัมโพชฌงค์คือจะเข้าไปเพ่งเฉพาะซึ่งจิตที่ตั้งมั่นอีกทีหนึ่ง จากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการของวิชาวิมุตติเหมือนเดิม คืออาศัยสี่อย่างอาศัยวิเวกวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปเพื่อโวสักขะ โวสักขะคือการปล่อยวางการสละลงอย่างนี้ ก็เป็นเหตุให้วิชาวิมุตติปรากฏขึ้น ในส่วนธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานพระองค์ก็ตรัสเหมือนกัน ตรัสซ้ำกันสี่เที่ยว โดยเปลี่ยนแค่กายเวทนาจิตธรรม เปลี่ยนบทพยัญชนะเล็กน้อย ในส่วนธรรมานุปัสสนาพระองค์จะให้เราเห็น ความไม่เที่ยงจางคลายดับไม่เหลือสลัดคืน ใครรู้ลมหายใจเข้าออกอยู่ โยมจะเห็นว่าเดี๋ยวจิตมันก็เคลื่อนไป เดี๋ยวเคลื่อนไปเห็นไหม เวลาโยมเห็นจิตเคลื่อนออกไปเนี่ยไปคิดนึกแล้วโยมก็ทิ้งความคิดกลับมารู้ลมหายใจใหม่เห็นไหม โยมจะเห็นว่าจิตนี่ไม่เที่ยงเปลี่ยนตลอดนะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยน นี่เห็นความไม่เที่ยงแล้ว ขณะที่มันไม่เที่ยงนะมันต้องจางคลายก่อน มันจะจางคลายแล้วมันก็ดับ ดังนั้นเราจะเห็นความไม่เที่ยงเห็นความจางคลายเห็นความดับของมัน เมื่อเห็นอย่างนี้บ่อยๆจะเกิดอาการปฏินิสักขะก็คือสลัดคืนไม่อยากได้